มันขึ้นว่ากำลังถ่ายทอดสดอยู่
แล้วก็เอา แต่ยังคิดว่าไป
ต้องทำอะไรอีกปะ
เก็บของก่อนแล้วก็ขึ้นรถก็แค่มาส่งแล้วก็ออก
รอ
แค่นั้นเลยเหรอ
อืม
ก็ได้
เดี๋ยวเข้าไปดูปาล์มก่อน
มีคนเข้ามาดูด้วยยินดี
สวัสดีฮะอุ้ยคนนั้นอะ
ยามว่างช่วงกักตัวเฮ้ย
ดูเป็นเลือกง่าย
มัน ไม่เชิงว่าว่างขนาดนั้นแต่มันก็ว่างอ่ะ
อะไรนะ ของเขาเป็นเก็บมานานไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาจะ
อ๋อเวลาไลฟ์มันขึ้นอย่างนี้นี่เองเวลาคนเข้ามาเราก็จะรู้ว่าใครเข้ามา
เออแต่
เจมี่ เออขอดูหน่อยดิอยากเห็นนะ
ไม่อยู่ เราไปเขียน
ว่าไงเพื่อน
เดี๋ยวดู
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่พังงาหรือเพื่อนอยู่ภูเก็ต พี่ยินมีคนเรียกมึง
ดูแล้วพรุ่งนี้จะต้องไปไหนจะได้เตรียมชุดถูก
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีป๊อปติดเชื้อยังปอนเพื่อนใจเย็นก่อน มาเพราะคิดว่าต้องมาเพราะพี่ยินดี
งงเลย
ฮัลโหล ภูเก็ตเป็นไงบ้างเพื่อนภูเก็ตอยากกลับบ้านแล้วเนี่ยยังไม่ได้กลับเลย พี่กิฟต์สวัสดีครับ ไลฟ์แรกไลฟ์แรกวะ
อะไร
งงวะ ไม่ได้ล้างหน้าเลยอะ ง่วง ยังไม่ได้นอน
พรุ่งนี้ต้องไปไหน งง แต่ธนาคาร
ทุกคนครับ เย็นนี้กินอะไรดี
จริง
ไม่เพื่อนกูเข้าใจกูเพิ่งกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง
จริงก็จริงจริง
ยังอะไรอยู่คะ
เก็บของ
หนีไป ใจเย็น เอ้ยแล้วอย่างนี้เวลาคนที่เขาไลฟ์แล้วแบบข้อความมันขึ้นแบบ
ก็เขา
อย่างเงี้ย
คนดูเยอะไง
ไม่หมายถึงว่า
เลือกอ่านนะ
อืมเลิกอ่าน
ดูหน้าปลาเป็นครั้งสุดท้ายละสวดเลยเพื่อนเดี๋ยวเดินวนรอบเมน3 รอบกูไปแล้ว
รีบอะ ก็ไม่ใส่ของเรา
MK อุ้ยพี่กิฟต์
MK ที่ไหนอ่ะ
พี่กิฟต์ไปกิน MK ไหมกินที่คอนโด
เฮ้ย
ไปเก็บของ
ไปด้วยกันอะ
พี่มีกระรอกเข้ามาในห้องนอนหนู
เก็บแล้วเอามาไว้ข้างล่างก่อน แล้วต้องมาส่งที่นิวก็เอาไปด้วย
อืม
คืออะไร
โอ้ยแล้วคืนนี้ก็นอนคนเดียวอ่
ไปไหน
ไปเก็บของ
ะ
วันเดียวเท่านั้นคืน
วันเดียว
ทำไมพี่ดูตาบวม
เดียว เก้า
กูยังไม่ได้นอนเลย
ไหนอยากนั่งนะ
บอกได้ไงว่า
อยู่ไหนนี่อยู่บ้านบอส
ทำไมไฟ
พักผ่อนบ้างนะคะครับ พยายามนอนอยู่ครับ เราควรให้มันไกลกว่านี้ไหม
ได้แต่ปามต้องอ่านเมนต์อ่ะอ่า
แต่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เอช คนดูตั้ง19 คนเนี่ยใครจะไปคิดว่าคนจะเข้ามาดูเยอะ
จริงๆปาเป็นคนที่พูดเยอะกว่าอินดีอีกนะคะ ปามีเรื่องเล่าเยอะมาก
เช่น
<laughs> ปามชอบสร้างวีรกรรม
จริง
เออ
ไม่เถียง ไม่ได้ทายอินนะ ทุกคนครับอย่าลืมล้างมือนะครับ ขอบคุณครับ นอนกลางวันเยอะไปเปล่าครับ
อุ้ย ทำไมกลิ่นอันนี้มันแรงจังเลยอะ
ดีจะตาย จะให้ดูว่า วันนี้นอนไปทั้งหมด2 ชั่วโมง18 นาที แล้วนอนแค่นี้เลยช่วงนี้ นอนแค่นี้เลย ยินดีทักทายหน่อย
อืม
ไม่รู้จักใครเลยสักคน
มันอาจจะเออเอออองอองไปบ้างนะฮะทุกคน
นอนน้อย
ทุกคนดูตา
<laughs> ตาลึก
แต่ไม่ไหว
ทุกคนมีอะไรให้ทำช่วงกักตัว ลองเสนอว่าทำอะไรดีในช่วงกักตัวได้ไหม
นอกจากนอนแล้วก็กิน
แล้วก็ดูซีรีส์อันยองเต๋า
ใช่ มันมีอะไรอีกไหมอ่ะ
พวกพี่กินข้าวยังคะยังครับกำลังจะออกไปตลาด กินข้าวยังคะยังครับ เขาถามมึงนี่เขาไม่ได้ถามกู
ถามบ้าง
คิดถึงพี่ยินดี เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย คิดถึงเหมือนกันนะคะ
ยังไม่ออกอีกเหรอ
ยัง
ยัง
รู้แหละว่าหิวอ่ะใจเย็น
ทรายเก็บของอยู่รอแป๊บ แน่จริงลงมาเลย อย่ามาแต่ในอย่ามาแต่ในข้อความดิ แน่จริงลงมา ช่วง Q&A ปะเนี่ยมึงถามกูก็ตอบอะเต๋า แต่จริงกูก็ไม่อยากคุยกับมึงหรอกเต๋ากูอยากคุยกับ คนอื่น
ๆอืม
พี่ยินดีคิดถึงมาไลฟ์หน่อยอันยองอันยองมีนไอควายทำไมไลฟ์กูเป็นไลฟ์หยาบคายวะ
พี่ดึง มาอะไรหน่อยเออเดี๋ยวก่อนเออ
ไล่ออก ทำไมเสียงมันมาเลยว่าแค่อ่านข้อความมันก็คือเสียงมาแล้วอะ อยากถามแต่ขับรถแม่ขับรถก่อนแม่ขับรถก่อน ทำขนมค่ะช่วงนี้กำลังฮิตเลย super hit I love you but understand nothing sorry
อ๋อ ตัวปิดบ้าน
มีคนมา
ยังมาปีก
ลาลาลา ลาลาโอ้โหถ้าแม่จะลงมาสภาพแบบไม่ได้ขนาดนี้ก็
อะไรอะ ได้
อยู่ไหนกันอยู่บ้าน
เราบอกคนในทวิตไว้แล้วว่าให้ตามมาไลฟ์นี้
จริงปะเนี่ย
จริง
มึงเป็นคนเลิศๆอยู่หน้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีฮะ
มาแล้วแม่มา
น่ากลัวอยู่นะเอาดี
เหมือนอัปปากาปะ
มึงเราไม่ควรเข้าใกล้กันขนาดเนี้ย
ทำไม
เพราะทุกคนเป็นตัวเชื้อโรค
มึงอะตัวดี
ปกติก็คงตายกันไปนานแล้วนะบ้าน
จริง
<laughs> ว่ากักตัวมาร่วมเดือนแล้วนะ
ก็ติดเกมงอนฮะกลับกี่โมง แรงกันไปหมด เมาส์บุ๋นเปรม
ไม่ได้
เมาส์บุ๋นเปรมชาบู
มาว่าอะไรบุญนั่งอยู่นี่
แม่ไหนแม่วันนี้แม่บอกจะซื้อนี่มา
คนกลางใช่เหรอพี่โช
สวัสดีค่ะ
หนูเป็นแฟนกับพี่เขาฮัลโหลบุ๋น
ใครพี่โชว์เหรอ
อืม
พี่โช
อืม โจมปะ เพราะเพิ่งตื่นอีกแล้ว
ทุกคนล้วนเพิ่งตื่น
ทุกคนโดนเพิ่งตื่น
<laughs> บ้านนี้ล้วนตื่น6 โมงเย็น
พี่บุ๋นออกจากเกมได้แล้วเหรอ
ออกมาได้แล้ว <laughs> เริ่มขี้เกียจเล่นแล้วซื้อคอมมาทำไมก็ไม่รู้
เลิกรอทีผมหงุดหงิดว้าว มา
ปาล์มเหรอ
กู
หมาย
ปาล์ม
ถึงพี่ปาล์มใช่ไหมเข้าใจแหละหรือจะหมายถึงพี่ดีพี่ดีหรอ
ปาล์ม ครับ
พี่บุ๋นกินข้าวยังคะ
ยังครับหิวมากตอนแรกพี่ดีบอกจะออกไปซื้อ
ใจเย็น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 
ตลาดให้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเพิ่งครึ่งชั่วโมงแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ออกสักทีตอนนี้หิวไส้กิ่วแล้ว
เย็นเย็นเย็นโอ้โห
อันยองฮาเซโยอันยอง
หิวไส้กิ่วไปเลย
พี่บ่นก็คือจะพิมพ์พี่บุ๋นแหละแม่
พี่
บีผมด้วยลูกพี่ยินสะสมยางได้เยอะยังคะยินดี อยู่ไหนแล้วอ่ะ
อ๋อตอนนี้ยางน่าจะแบบกรอบไปแล้วลูก
พี่บุ๋นมาลิเว่บ้างลิเว่คือ
ไลฟ์ไงลีเว่
อ๋อเฮียลีเว่อ๋อ
ลิเวไลฟ์ ลิเว
เป็นอย่างนี้นี่เอง เฮียหรอก
ใช่ไหมไล่ออก
นี่เห็นไหมกูบอกแล้วเมื่อกี้แค่กูอ่านเสียงมึงก็มาแล้วอะแค่ตอนที่กูอ่านเสียงมึงก็มาก่อนแล้วอะ
เออ
ลาลาลา
อยากกินโคซิโร่หมดแล้ว
หนีฮาว
หมด
ไม่สดชื่นเลยอ่ะ
ทวงคืนเฮียจากเกม ยินดีอะไร <laughs> ไอ้ฟิล์มเอ้ย
อืม
พี่บุญไม่ลิเว่กับเปรมบ้าง
อืม
ไล่ออกเก่ง
ช่วงนี้ ไอ้อ้วนมันอ่านหนังสืออยู่ครับ
กักตัวแล้วครับ มีไม่ต้องกลัวมี
เพราะเดี๋ยวน้องจะมีสอบ ตอนนี้ให้ตั้งใจทางนู้นไปก่อน
ที่พอมีคนพิมพ์เยอะๆมันสนุกดีเนาะอ่านไม่ทันดีอะ
ใช่ไหม
รู้สึกไม่เหงา
โอ้โหคือน้ำไม่ไหวเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
เอ้าก็ไม่ได้ตายแล้วเกิดใหม่เหรอ
มึงถ้าหน้ามึงคือตายแล้วเกิดใหม่อ่ะน่ากลัวคือยังไม่ตายแล้วยังไม่เกิดด้วย
ตายตายกัน <laughs> อืดอยู่ในช่วงขั้นอืด
เฮียหล่อจนหนูหงุดหงิดบุญไม่อาบ
บุญไม่อาบน้ำอาบแล้วครับอาบแล้ว
กูไม่พูดกูดีกว่าเดี๋ยว
อาบแล้วเมื่อเช้าลงตื่นขึ้นมาอาบแล้วก็ลงมากินข้าวแล้วขึ้นไปนอนต่อ
ไม่อาบ ตื่นลงมากินข้าวด้วยเหรอ
หลักสูตรกักตัวอย่างเร่งรัด
ตื่น ตื่นมากินข้าวมาตอนนี้เขาประชุมกันอยู่อ่ะ
ตอนที่กูหลับอยู่อ่ะ
อืม
ไม่เห็นจะรู้เรื่องตรงไหน
มึงถ่ายวิดีโอไว้ใช่ปะ
ก็คือประชุมไปด้วยนอนอยู่
มึงกูไม่ไหวจริงเมื่อเช้าอ่ะ
<laughs> เหมือนประชุมในฝันน่ะ
ชุดเมื่อวาน พี่บุญวันนี้ทำอะไรบ้างคะ
ใช่ฮะ วันนี้ทำอะไรบ้างก็ตื่นมาอาบน้ำประมาณกี่โมงอะพี่ปามตอนไปตอนประชุม เที่ยง
บ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมงครับผมแล้วก็กินข้าวแล้วขึ้นไปนอนต่อเพิ่งตื่นเมื่อกี้นี้เลยฮะ ตื่นแบบสดๆร้อน
ไปแล้ว
อ้าวแล้วนี่ไปเลยเหรอ
ย้ายไปเลย
ๆไปแล้วไปรับ
ไปตลาดก่อนเปล่า
ไปตลาดก่อน
เย่เราจะมากินข้าวมื้อสุดท้ายด้วยกันเดี๋ยวลาซัปเปอร์
ไม่อะ
มึงใจเย็นไม่ลาดไม่ลาดไม่เอา
<laughs> เอาไม่รัดเหรอ
ฉันต้องไปกินกับแม่
อ้าวก็คือมึงไปตลาดแต่มึงก็ไม่กินอะไรอย่างนี้หรอ
ไปซื้อมาซื้อไปกินกับแม่
อ๋อ
เอาแล้ว
แม่อยู่คนเดียว
จริงเก่า
พี่ยินดีก็อยู่คนเดียว
ว้ายวันนี้อยู่บ้านคนเดียวว้ายวันนี้อยู่บ้านคนเดีย
ว้า ยจะไปอยู่บ้านคนเดียว
ว
เอ
ไปเล
กูจะไป
ย
อ
พังคอมมึงเว้ยมึงเล่นคอม
อยู่บ้านคนเดียวไปเล
ว้ายอยู่บ้านคนเดียว
แล้ว
ย
ว้ายวันนี้อยู่บ้านคนเดียว
ว้ายอยู่บ้านคนเดียวไปเล
กลัวไห่ได้ป่ะที่นี่
ยวาย
ไห่ได้สู
มีคนพิมพ์ว่า I want see Optimuspalm ด้วย ฮาย <laughs> 你好
วันนี้จะเข้าไปพังคอมไปบุ่นกันนะครับไม่ให้มันเล่นเกม
ก็จ่ายมา70,000อะ
งั้นยอมให้เล่นเลย
กูรอเล่น
จ่ายมา70,000 แล้วก็พังไปเลย
กูรอ ร้อนเล่น
เหมือนสวดมนต์ ขอโทษนะขอโทษนะที่เสียงเหมือนพระ
<laughs>
แค่พูดสวัสดียังเหมือนเลยส
ไม
วัสดี่
บุญไลฟ์หน่อยอยากได้ของแจกเดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวจะไลฟ์
จะจอดรถถามแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ยังไงจะจอดรถถามแล้วเนี่ย
อ๋อขับรถอยู่เหรอ
อ๋อ
ระวังเด้อ
แม่เด้อไม่ได้เด้อเดี๋ยวคุยกับเสาไฟนะไม่ได้เด้อ
ดีเด้ อ
ดูถูก
เดี๋ยวหนูซื้อคอมให้ใหม่เองเพราะ70,000ครับซื้อให้เลย
พูดแล้วนะเดี๋ยวคืนนี้ขึ้นพังเลย
พูดแล้วนะ
โทรศัพท์เขาชอบด้วย
หาเกมมาเล่นกับคนที่เข้ามานั่งดูดีกว่า
น้องเขามี
เช่น
เช่น เราต้องเอาออกอีกไหมจะได้เห็นหลายๆคนจะได้เห็นแบบครบๆอ่ะขยับหน่อยตอนนี้นั่งครึ่งตูดอ่ะ
เออเออ
ปวดดากไปหมด
เอาละ
ก็มึง
ก็ไม่มีกูเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวกูเข้ามาแค่แข
แต่ไลฟ์ของ Optimuspalm นะแต่ไม่มี
ยังไงดี
จังสีจังใสจัง
ตัวเล็กมาก
เล่นเกมอะไรเดียว
สี
นะ
เออ
เจอ
ยังไม่มีอะไรที่แบบเป็นแบบ
อะไร
ฮัลโหล
เป็นแบบ
ไม่มีเกมการ์ดเราไลฟ์เล่นเกมการ์ดกันไหม
โอ้ยผมอ่ะ ผมแบบมันกระซักกระซักกระเซิงอ่ะ
กระซึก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 
กระซึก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 
save ไลฟ์ด้วยนะคะ
ชุดกี่วันแล้วครับพี่บุญวันเดียวครับ ชุดนอนเอาจริงเขาก็ใส่ชุดนอนกันประมาณอาทิตย์หนึ่งปะปกติคนแล้วอ่ะ อ่ะ
มีแต่ทรายอ่ะ
เปลี่ยนทุกวัน
ทรายก็คือชุดนอนเยอะกว่าชุดไฟเวทปกติ
จริง คือปกติเขาก็ใส่ชุดนอนกันประมาณอาทิตย์หนึ่งปะเพราะแบบมันอยู่แต่ในห้องแอร์อะก็ใส่แค่ตอนนอนปะ
เปลี่ยนทุกวัน
อืม
กูเปลี่ยนทุกวันเลย
ใครเขาจะเปลี่ยนกัน
เอ้า ว่าอย่างกูเอง
กู ขออยู่เงียบๆแล้วกัน
ไหนเมื่อกี้บอกจะเล่นเกมไง
หาเกมไม่ออกอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะน้ำเปล่าเหรอ
น้ำตาลเพื่อน
แล้วคนเราเป็นอะไรต้องมีน้ำตาลอยู่บนโต๊ะ
ทำไมมันต้องมีอะไรอยู่บนโต๊ะพี่
อ่ะ
อ่ะ
อืม
ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า ต้องมี สิ่งที่ต้องมีบนโต๊ะนะครับผม เจลล้างมือ ล้างก่อนทานข้าวและหลังกินข้าว อันนี้เป็นของ
มิสทีน
มิสคอสเมติกครับผมเป็นของมิสทีน
แต่พี่ปาไม่พูดอะไรเลย
ตัวใหม่เลย
คิดไม่ออก
หอมด้วย ไม่นั้นหนูสูงสุดได้แค่4 วันเองอ้าว ถ้าจิตใจเราสะอาดอะน้ำไม่อาบก็ไม่เป็นไร
อ่าใส่ชุด ไม่อาบน้ำสี่วันเหรอ จริงปะเนี่ยมีคนไม่อาบน้ำ4 วันเลยเหรอ
เขาใส่ชุดหมายถึงใส่ชุด
เสื้อ
อ๋อ
นอน
พี่เราไม่ได้อยู่อูกันดาพี่เราไม่ต้องขนาดนั้น
4 วัน
ล้างมือด้วยสบู่ดีกว่าเยอะครับ
เอา
ขอบคุณครับ
จะกระเจียใช่ครับ ก็ล้างอันนี้ด้วยแล้วก็สบู่ด้วยฮะ
ไม่กินปลา
ล้างไปให้หมดทุกอย่าง
ขายของเก่งไม่ได้ขาย
ไม่ขาย
เพราะใช้จริง
จริงเพราะบุญบุญเลือกใช้มิสทีน
อันนี้ขายของ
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 ไม่ขายหรอก
จริงค่ะอาบน้ำไปมันเปลือง
เห็นไหม
หนูก็ใส่ชุดนอน อาทิตย์หนึ่ง
นี่คือจริง
ขอร้องเลยนะมุกจิตใจสะอาดเนี่ย
จริงๆก็เราไม่ได้ออกไปไหนแล้ววันๆเราก็เล่นแต่คอมอยู่ข้างล่างมากินข้าว เราไม่ต้องอาบน้ำก็ได้
ขนาดกูประชุมกูยังไม่อาบน้ำเลย
ประชุมตื่นก่อนดีกว่าตอนประชุมอะ <laughs> ประชุมอะไรหลับตาประชุมงง
มีคนชมสร้อยข้อมือกูสวย
ดูดีผิวขึ้นนอนดึกไปหน่อย
เหมือนมาส่องกระจกอะ
นอนดึกไปหน่อย
นอนเช้าก็ได้ฮะ
เฮียจะส่งแมสไปให้ส่งไปที่ไหนคะ
ส่งที่ ออฟฟิศมาครับที่แบบมีคนมีพี่ๆเขาส่งมาให้เหมือนกันก็ส่งเขาออฟฟิศสตูดิโอวาบิซาบิครับผม
ขอบคุณ แต่ออฟฟิศตอนนี้ไม่มีคนนะ
ลองไม่มีคนใช่ก็ไม่มีคนนะฮะบริษัทปิดหมดเลย ไม่เก็บไว้ใช้เองบ้างก็ได้ครับเพราะตอนนี้มันขาดแคลนเนาะก็เก็บไว้ให้ตัวเองเพราะบุญก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วอะ
ใช่ เอปียินดี
พี่บุญชวนแต่อ้วนเล่นเกมไม่จริง ให้ดูไลน์ไหมว่าใครชวนใครอ่ะ
เออเออ
เพิ่งทักมาตั้งกี้เลยเดี๋ยวจะให้ดู
คนอวด
อืมคนอวด
คนอวดผีแล้วกันเป็นรายการหนึ่งรายการ และในค่ำคืนนี้ คุณยินดีต้องอยู่บ้านคนเดียว
นี่ มาพี เล่นไม่พีเล่นไม่พีมีอยู่แค่เนี้ยมันน่ะ
เราต้องไปเลยไงไม่ลง
ขอบตา
ว่า
ไม่ที่เห็นขอบตาดำๆเพราะมันแสงนะแสงมันตกลงหน้า
เรา เราทุ่มหนึ่งนะ ทุ่มหนึ่งนะ
ถามข้างบนน่ะ
ทุ่มหนึ่งนะ
หิวข้าวแล้วเราไลฟ์สดแล้วไปตลาดด้วยได้ไหม
ไปแล้ว
เอาได้นะไม่ติด
กำลัง
ได้ไหม
จะลงมา
แต่เราใส่ชุดนี้ไปตลาดบาได้
ฝากซื้อนะทราย
ฮะ
รถไม่น่าพอ
ไม่ไปเหมือนกัน
เฮ้ยเลียหูนอนสบายเลยหมา
อุ้ย
อีเหลือง
วิน
น้องเหลืองกับน้องอ๋อยฮะ
มีคนถามว่าทำไมยีต้องอยู่บ้านคนเดียว
พอใส่ซ้ายแล้วจ้าจ้า
ไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวนอนห้องคนเดียว
หนีไปหาไปหา
ปาล์มเปลี่ยนไปเกณฑ์นะ เนี่ยมีคนร้องเจนค่ะเจนค่ะ หนูชื่อเจนอ๋อจะมาสามคนพอดีเลยมึง
เดี๋ยวเป็นโบไหม
กูเป็นนุ่นโบเจน
ไม่มีอะไรนะ ครบทีม
ชายนิดแฟนเลิฟยู
ปกติพี่บุญชอบใช้ปืนอะไรนะครับจีบุญไม่ได้เล่นพับจีครับผมบุญเล่น Call of Duty
เหมือนเขาจะ
กูไม่เคยเล่น เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ้ยใจเย็นจ๋าจ๋าจ๋าค่อยคุยกันดิ
ลงมาก่อนอย่าคิดสั้นไม่เอา
เออ
ขอโทษ
คนในบ้านจะกระโดดเก้าอี้ตายแล้ว
พี่เปาไปไหน
อยากตีอ้วน
พี่แจ็คไปไหน
เปาไปอ่านหนังสืออยู่ครับช่วงนี้เดี๋ยวน้องจะสอบแล้ว
เนาะ
ไม่มึงพูดกับกูเหรอ
อืม
อ๋อมึง
พี่บุญมาไปบุญเรียนสายอะไรบุญเรียนสายศิลป์คำนวณครับผมซึ่งเลขตกหมดเลย
ไปไหนอ่ะ ทุ่มนึง
ฮะ
ไปเลยปะ นี่ก็คือไปหมดเลยเหรอ
เก่งอยู่วิชาเดียวคือสังคมครับ
ว่าพัก
ไปกันหมดเลยเหรอ
ไปแล้วนะ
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 จะเอาไลฟ์ไปตลาดด้วยได้ปะ
แต่บุญไม่ไปนี่ไงก็ไลฟ์แบบไลฟ์เอิร์ธต่อ
ไปไลฟ์ในตลาดได้ปะหรือว่าไม่ควร
ไม่แต่ว่าไม่ได้ไปไปถือ
เออ
แม่
เรามึงอะ ชุดเต็มมาก
ไปแล้วไป
ว่าไงพวก
เดี๋ยว ไปแล้วนะครับผมอยากกินไข่ชะอมจะแย่ไข่ชะอมกับกะปิฮะ
น้องทูพี
จริงจะทำหรอ
ไม่เนี่ยเดี๋ยวทรายไปซื้อ
เดี๋ยวไปซื้อ
ไปซื้อตลาด
ไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบ
แม่
บายบาย
าย บ๊ายบายกิ้ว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 บ๊ายบายเราจะปิดกล้อง
แม่มากรุงเทพไปทำ อันเดียว
ข้างบน
เอาปิดปิดปิด
เอาแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
ไป
เซฟให้หน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไร